สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะวันนี้ก็มาตาม แนวทางนะคะหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใบ้นะคะเซียนกำลังคำนวณนะคะ มาช้านะคะดีกว่าไม่มานะคะเซียนเพิ่งว่างนะคะแนวทางนะคะงวดที่ผ่านมานะคะเด่นในตารางนะคะมีนะคะ92 29นะคะงวดนี้ เซียนก็มั่นใจเหมือนเดิม ของเซียนนะคะ เขาเด่นที่ตารางมาสองงวดติดเซียนจับบ่เข่านะคะ ไม่รู้ เป็นอหย่างเนาะ แล้วแต่ดวงนะคะใครจับได้ ในตารางนะคะ เด่นในตารางนะคะเด่นในตาราง เด่น9นะคะรองที่นะคะเลข4นะคะ9449นะคะเป็นตัวเด่น94 90 40 43 3ตัวนะคะ3ตัวบน สองตัวบนนะคะ 014 สองตัวล่างนะคะ0171นะคะงวด4994นะคะตัวเน้นนะคะก็ ขอให้โชคดีนะคะมีโชคลาภ นะคะวันนี้นะคะเฮงๆปังๆ